ห้า นิสัยนี้จะเปลี่ยนชีวิตของคุณทันทีถ้าคุณทำมันอย่างต่อเนื่องค่ะ วันนี้พี่แอ๋วนะคะ เอาเทคนิคดีๆในการพัฒนาตัวเอง มาแบ่งปันให้กับทุกคนอีกแล้วนะคะ เป็นเทคนิค ห้า นิสัยที่จะเปลี่ยนชีวิตของเราแบบถาวรนะคะ ให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ถ้าเราทำอย่างต่อเนื่อง ซึ่ง ห้า วิธีนี้เป็นวิธีที่พี่ทำนะคะ ทำทุกวันประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วนะคะ แล้วก็สังเกตว่าชีวิตเรามันค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งจะเอามาแชร์ในนี้สำหรับคนที่ต้องการพัฒนาตัวเอง ลองไปทำ ห้า วิธีนี้ดูนะคะ ห้า วิธีนั้นมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งค่ะ ตื่นเช้ามาให้ดื่มน้ำ โดยเฉพาะน้ำ room temperature หรือน้ำอุ่นนะคะ room temperature ก็คือน้ำอุณหภูมิปกตินะคะ หรือว่าเป็นน้ำอุ่นให้ได้อย่างน้อย หนึ่ง แก้วนะคะ เป็นการกระตุ้นระบบในร่างกายของเราให้มันทำงานได้ดีขึ้น ช่วงแรกๆที่พี่ฝึกทำไม่ได้ ฉันกินน้ำแค่ครึ่งแก้วก็รู้สึกว่าฉันจุก มันไม่ได้เริ่มแบบได้เลยทีเดียวเป็นแก้วนะคะ มันจะค่อยๆเริ่มจากจิบก่อนนะคะ ทีละครึ่งแก้ว ทีละนิด แต่ว่าทุกวันทุกเช้าที่ตื่นมา สิ่งแรกที่เราทำ บางคนจะติดกาแฟ พี่เป็นคนติดกาแฟนะ เป็น coffee lover สิ่งแรกที่ตื่นมาก่อนหน้านี้คือจะต้องกินกาแฟก่อน กาแฟจะเป็นเมนูแรกในชีวิตทุกเช้านะคะ แต่ว่าพอเราเริ่มปรับพฤติกรรมเราให้เป็นการดื่มน้ำก่อนที่จะกินกาแฟเนี่ย ที่จะเป็นดื่มน้ำทีละนิดทีละครึ่งแก้วมาขึ้นมาหน่อย แล้วก็ค่อยๆค่อยๆเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆ ฝืนขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าทุกวันนี้มันไม่ได้เป็นการฝืนละ มันเป็นการถ้าวันไหนตื่นมารู้สึกเลยว่าตัวเองเหมือนไปเดินอยู่กลางท่ามกลางทะเลทรายที่แห้งแล้งไม่มีน้ำ ก็คือว่าผิวพรรณมันเริ่มดีขึ้นนะคะ ร่างกายมันรู้สึกกระปรี้กระเป๋ามากขึ้น ระบบขับถ่ายของเรามันเริ่มดีขึ้น แล้วที่สำคัญเนี่ย การดื่มน้ำให้มากๆในแต่ละวันเนี่ย ก็ช่วยให้การลดน้ำหนักของพี่เนี่ยมันมันง่ายขึ้นและมันดูเร็วขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการดื่มน้ำทุกๆเช้าหลังจากตื่นนอนเป็นเมนูแรกเป็นสิ่งแรกที่คุณจะส่งให้กับร่างกายของคุณเนี่ยสำคัญมากๆนะคะสำหรับคนที่อยากจะกระตุ้นระบบของอ่ะขับถ่ายในตอนเช้า อยากจะลดน้ำหนัก แล้วก็อยากจะมีผิวพรรณดี อันเนี้ยข้อเนี้ยดีมากๆนะคะ ข้อที่สองที่ทำแล้วชีวิตเราดีขึ้นนะคะ ก็คือการเก็บที่นอนทันที หลังจากตื่นนอนเด้งออกจากเตียงปุ๊บ สิ่งที่ทำไม่ใช่เดินออกไปแปรงฟัน หรือว่าเดินออกไปล้างหน้า การเก็บที่นอนเนี่ยหนังสือกูรูต่างชาติหลายๆหลายๆคนรวมไปถึงหนังสือต่างชาติ หนังสือนักธุรกิจต่างชาติที่เขาบอกว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆค่ะปิดเล็กๆน้อยๆนิสัยเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จให้เราประสบความสำเร็จก็คือการเก็บที่นอน ทุกๆเช้า เก็บมันไม่ได้สักแต่ว่าเก็บด้วยนะ เราต้องเก็บให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย ให้มันดูสะอาดตานะคะ แล้วก็จะไม่ใช่พับผ้าก็ไม่ใช่สักแต่ว่าพับ บางคนพับองศายังไม่ได้เลย คือเอ่อบางครั้งเนี่ย อันเนี้ยข้อนี้จะเป็นข้อที่พี่ฝึกเด็กๆที่บ้านนะคะ ก็จะมีหลานๆ ก็จะให้เขาฝึกฝึกในการเก็บที่นอนทันทีหลังจากที่ตื่นนอน เราจะสังเกตเลยว่าช่วงแรกๆเนี่ยเขาจะเก็บแบบพับผ้าเนี่ยพับจริงนะ เก็บที่นอนทันทีที่ตื่นนอนก็จริง แต่ว่าเขาพับเนี่ยเขาก็จะพับแบบองศาไม่ได้อะเราเห็นเรายังรู้สึกขัดตาเลย เพราะว่าเราเป็นคนที่เก็บที่นอนทันทีที่ตื่นนอน แต่ว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ เริ่มแรกเนี่ยจากคนที่ไม่เคยเก็บที่นอนทันทีที่ตื่นนอน การตื่นขึ้นมาปุ๊บพับผ้าก่อนไม่ได้องศาช่างมันไม่เป็นไร แต่ให้เรารู้ระลึกไว้ว่าเราต้องเก็บที่นอนทันทีหลังจากที่เราตื่นนอน แล้วพอเราเริ่มทำอย่างนั้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราแอดเพิ่มความยากให้มันอีกไปหน่อยว่า เก็บที่นอนยังไงให้รู้สึกเหมือนว่าเราได้นอนเตียงใหม่ทุกๆวัน เก็บที่นอนยังไงให้เรารู้สึกว่าเราได้เตียงที่สะอาดทุกๆวันนะคะ ก็จะเป็นมันก็จะค่อยๆทำให้เราเนี่ยค่อยๆจัดระเบียบผ้าห่มของเรา ตื่นขึ้นมาดึงผ้าคลุมเตียง อันนี้จะเป็นนิสัยของฝรั่งที่พี่เคยเห็นนะคะ ก็คือว่าพอเขาตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันจะไม่ใช่แค่พับผ้าห่มนะคะ มันจะเป็นการดึงผ้าปูที่นอนให้มันตึงมากขึ้นหน่อย แล้วก็จากนั้นก็พับผ้าห่มนะคะ ในแบบที่ตัวเองชอบ แต่อย่างของพี่เนี่ย พี่จะคลุมเอาผ้าห่มคลุมเตียงนะคะ เหมือนลักษณะเป็นโรงแรม จะสังเกตเลยว่าวันไหนที่ตัวเองเก็บผ้าห่มไม่เรียบร้อย เหมือนที่โรงแรมก็ทำอ่ะ เราจะมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ว่ะ เดินผ่านเตียงตัวเองมาแล้วจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ว่ะ มัน มันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง มันเป็นเหมือนนิสัยเอ่อเล็กๆน้อยๆ ถ้าเราทำแล้วเราจะประสบความสำเร็จ เหมือนในหนังสือเรื่อง Atomic Habits อ่ะ ก็คือนิสัยเล็กๆน้อยๆที่จะเปลี่ยนชีวิตเราให้มันให้มันประสบความสำเร็จขึ้น นิสัยเล็กๆนี่แหละที่ทำให้หลายคนประสบความสำเร็จมาแล้ว เขาบอกว่าทำไมการเก็บที่นอนมันสำคัญและมันจำเป็น ต้องฝึกสำหรับคนที่ต้องการประสบความสำเร็จก็คือว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตื่นมาแล้วเราเก็บที่นอนเลยทันทีเนี่ย สิ่งที่เราจะได้แน่ๆเลยคือการประสบความสำเร็จแล้วหนึ่งข้อในชีวิตทันทีที่ตื่นนอน อันนี้คือสิ่งที่เราได้นะคะ อันที่สองก็คือการฝึกนิสัยทำทันที เพราะว่าถ้าเราตื่นขึ้นมาแล้วเรารอเออไม่เป็นไรเราไปล้างหน้าอาบน้ำอะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยมาเก็บ มันจะทำให้เราติดนิสัยผลัดวันประกันพรุ่ง แล้วมันจะทำให้เรามองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆในแต่ละอย่างในแต่ละวันที่มันเกิดขึ้นกับเรา มันจะส่งผลให้การทำงานของเราจะไม่ได้ productive มากๆ อันเนี้ยเปรียบเทียบได้จากชีวิตตัวเองในสมัยก่อนที่เราไม่ได้ลงรายละเอียดในชีวิตเรามาก แล้วเราก็ทำงานแบบไม่ได้ลงรายละเอียดกับมัน แล้วทำให้ประสิทธิภาพของผลงานเนี่ยมันไม่ได้ perfect มากเท่าณปัจจุบันนี้ที่เราใส่ใจทุกรายละเอียดกลายมาเป็นว่าพอเราฝึกนิสัยเนี้ยค่ะ เราจะมองเห็นสิ่งเล็กๆน้อยๆ แต่ละอย่างแต่ละข้อ ในการงานของเราในชีวิตประจำวันของเราจนเราสามารถพัฒนาตัวเองในข้อนี้ ข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามก็คือการออกกำลังกายทุกเช้าค่ะเนี่ยพี่สังเกตเลยว่าก่อนหน้านี้พี่เป็นคนออกกำลังกายแทบจะทุกเช้า เราจะสังเกตเลยว่าเวลาที่เราออกกำลังกายสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยก็คือ เราเป็นคนไม่หงุดหงิดนะคะเราก็อารมณ์เสียไม่ง่ายนะคะ คือเป็นคนไม่อารมณ์เสีย เป็นคนที่ กระปรี้กระเปร่า มีพลังงาน มีมี energy ในทุกๆวันนะคะ ทีนี้การออกกำลังกายตอนเช้าอ่ะมันจะดีกว่าออกกำลังกายช่วงสายช่วงบ่ายอะไร nature ของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าสำหรับพี่เนี่ยพี่รู้สึกว่าการช่วงเวลาการออกกำลังกายที่ดีที่สุดสำหรับพี่เนี่ยคือการออกกำลังกายตอนเช้า เนื่องจากว่าพี่ออกกำลังกายในหลายช่วงมาแล้วนะคะ ทั้งช่วงเช้า ช่วงสาย ช่วงบ่าย และช่วงเย็น ด้วยสมัยก่อนเนี่ยเวลาทำงานของเรามันไม่เป็นเวลา มันก็จะเอื้ออำนวยไปตามตามเวลาที่เรามีนะคะ แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยช่วงนี้หลังจากที่มาอยู่เมืองไทยเนี่ยพี่จะพยายาม force ตัวเองให้ไปออกกำลังกายตอนเช้า ทีนี้ มันก็เริ่มสังเกตได้เลยว่าตอนเช้าเวลาที่เราไปวิ่งจะรู้สึกเลยว่า ไอ้ความง่วงเหงาหาวนอนของเราเนี่ยมันจะหายไป มันจะรู้สึกสดชื่น ยิ่งถ้าเราได้ไปวิ่งที่สวนเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าเวลาที่ลมมันกระทบหน้ามันสัมผัสผิว เอ่อเราจะรู้สึกถึง energy บางอย่างที่มันค่อนข้างที่จะดี แล้วมันทำให้วันนั้นรู้สึกสดชื่น พลังงานที่จะทำให้เราเนี่ยรับมือกับความเครียดในแต่ละวันได้ค่อนข้างที่จะง่าย นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยเครียดแล้วก็ไม่ค่อยอารมณ์เสีย เราจะจัดการกับความเครียดของเราได้ง่ายขึ้น ข้อที่สี่นะคะก็คือการพูดกับตัวเองดีๆ การชมตัวเอง อย่างเช่น บางครั้งเวลาที่เราทำอะไร แย่ๆ หรือว่าเวลาที่เรา รู้สึกว่าตัวเองสู้คนอื่นไม่ได้เนี่ย เราจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในตัวเอง หรือว่าเราจะชอบบ่นกับตัวเอง หรือว่าเราจะแบบเออฉันไม่สวยหรอก หรือว่าเออฉันไม่เก่งเหมือนคนอื่นเขา ซึ่งเหล่านี้มันเกิดจากพื้นฐานการที่เราโดนเปรียบเทียบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าเราลองปรับนะคะ ปรับทัศนคติที่เรามีกับตัวเองนะคะ ด้วยการพูดกับตัวเองดีๆในทุกๆเช้า หรือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา รู้สึกถึงเหตุการณ์แย่ๆเข้ามาในชีวิตเนี่ยค่ะ ลองพูดกับตัวเองให้ดีในแต่ละครั้งนะคะ หรือว่าจะเป็นการชมตัวเองก็ได้ ก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น จริงๆแล้วการพูดดีๆกับตัวเองเนี่ย แรกๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ชอบบ่นกับตัวเอง หรือว่าชอบพูดจาแย่ๆกับตัวเอง หรือว่าชอบแบบรู้สึกไม่ดีกับตัวเองเนี่ย พอเราเริ่มปรับเป็นการพูดชมกับตัวเองบ่อยๆเนี่ย เราจะแรกๆเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่ามันเฟกมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เรื่องจริง ยกตัวอย่างนะคะ สมมติว่าเราทำอะไรสักอย่างที่ที่เรารู้สึกว่ามันท้าทายแล้วแล้วเราไม่ชอบทำ แต่ว่าเราทู่ซี้ทำมันจนสำเร็จเนี่ย เราควรจะชมตัวเอง เอ้ย เก่งจังเลยแก มันเก่งจังเลยว่ะแกเนี่ย ทำไมมันเก่งอย่างนี้วะ โอ้เนี่ย อะไรเงี้ย คือชมกับตัวเองแบบเล่นๆ อะไรเงี้ย บางทีเนี่ยส่องกระจกตัวเองมองกระจก อู้ ทำไมสวยอย่างนี้เนี่ย ทำไมสวยจังเลยวะ เออ อะไรเงี้ย ลองพัด ลองปรับดูนะคะ เพราะว่าข้อนี้มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเรารักตัวเองมากขึ้นนะคะ นิสัยเนี้ยเราควรจะทำบ่อยเท่าที่นึกได้นะคะ ชมตัวเองว่าฉันนี่แหละเป็นคนโชคดีที่สุดเลย ฉันนี่แหละ เอ่อ เก่ง ถ้าไม่ใช่ฉันเราจะยังไงวะ อะไรเงี้ย คือพี่อะมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเราอะ มัน มันคือสิ่งที่มันสะท้อนจากสิ่งที่ ที่เราคิดกับตัวเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่มันมีใดๆเกิดขึ้นกับชีวิตเราเนี่ย เราต้องเข้าใจแล้วว่า เราต้องตั้งคำถามเลยว่า เฮ้ย มันเกิดขึ้น ทำไมมันต้องเกิดขึ้นกับกูวะ ทั้งๆที่เป็นสถานการณ์เดียวกัน เป็นเหตุการณ์เดียวกัน เป็นคนคนเดียวกัน แต่ว่าพอมันอยู่กับเราแล้วมันเป็นอีกเรื่องนึง พอไปอยู่กับคนอื่นแล้วมันเป็นอีกเรื่องนึง เราต้อง เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมานั่งทบทวนแล้วว่า ไอ้ความคิดที่เรามีกับตัวเองอ่ะ มันคืออะไรนะคะ ข้อนี้ถ้าเราลองปรับนะคะ ปรับเป็นเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเหตุการณ์แย่ๆ หรือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีสิ่งใดเกิดขึ้น ลองพูดกับตัวเองดีๆ ปลอบใจตัวเอง เอ่อ ชื่นชมตัวเอง พูดชมตัวเอง หรือว่าให้เครดิตตัวเองบ้างนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น พอเราเริ่มปรับตรงนี้ค่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอ่ะกลายเป็นคนที่มีความสุข และกลายเป็นคนที่มีค่า แนะนำว่ามันสำคัญมากสำหรับทุกคนที่ต้องการพัฒนาตัวเอง ลองสังเกตดูซิว่าเราพูดแบบไหนกับตัวเองในแต่ละวัน message ที่เราบอกตัวเองทุกๆครั้ง มันจะผ่านมาทาง message ที่เราพูดกับคนอื่น พี่ยกตัวอย่างนะคะ พี่บอกว่ามีน้องคนนึงเนี่ย เอ่อ อยากจะทำธุรกิจนะคะ อยากจะทำธุรกิจให้มันประสบความสำเร็จ แล้วพี่บอกว่าหนูทำอย่างนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ วางแผนไปเลย อ่า product ของหนูคืออะไร ก็อธิบายไปนะคะ น้องก็จะบอกว่า แต่ว่าทำไมเขาต้องซื้อหนูล่ะพี่ มันก็มีอยู่ในตลาดเต็มไปหมดเลยนะ อะไรเงี้ย เอ่อ หนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะต้องเริ่มทำยังไง เพราะว่าหนูก็ไม่ได้เก่งเหมือนคนอื่นเขา นี่เป็นประโยคที่เราพูดกับตัวเอง ด้วยการสื่อสารออกไปให้คนอื่นรู้นะคะ แต่ว่า message ที่เราพูดออกมาทั้งหมด มันคือ message ที่เรากำลังบอกตัวเองอยู่ สิ่งที่พี่แนะนำน้องคนนั้นไปก็คือว่าหนูต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ก่อน ตื่นเช้าทุกวันให้พูดกับตัวเองดีๆ ตั้งคำถามให้ถูก จริงๆแล้วอะ message ทั้งหมดที่น้องกำลังพูดอะ มันต้องเปลี่ยนให้เป็นเราดีพอ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเป็นแบบนั้น เราต้องเปลี่ยนความเชื่อที่เรามีกับตัวเองด้วยการพูดกับตัวเอง การพูดกับตัวเองอาจจะเป็นเบสิกในการปรับทัศนคติตัวเอง ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ก็คิดว่าข้อนี้หลายคนน่าจะพอมองภาพออกเนาะอ่ะข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะคะ ที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นทันทีถ้าเราทำทุกวันอย่างต่อเนื่องก็คือการนั่งสมาธิค่ะ พี่พูดในหลายคลิปมากเลยว่าการพัฒนาตัวเองสิ่งสำคัญก็คือการนั่งสมาธิ การนั่งสมาธิอ่ะพี่มองว่ามันเป็นมากกว่าการทำบุญ สมัยก่อนเวลาที่พี่นั่งสมาธิเนี่ยพี่จะคิดในเรื่องว่าเราจะปฏิบัติธรรมเพื่อให้เกิดบุญในตัว แต่พอเราเริ่มศึกษาในเรื่องของการปรับ mindset การมี positive energy เรื่องของ vibration รวมไปถึงการ manifest เนี่ย หลายคนพูดเหมือนกันว่าการนั่งสมาธิคือ พลังงานดี แล้วก็พอมันเริ่มเข้าใจบทบาทนั้นอะมันจะทำให้เรานั่งสมาธิแบบที่เราไม่ห่วงบุญ แต่เราห่วงพลังงานของเรา การนั่งสมาธิประโยชน์ของมันอะเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าสิ่งที่เราได้แน่ๆก็คือใจเรานิ่ง ใจเรารู้เท่าทันตัวเอง ใจเราสามารถมีสติยับยั้งตัวเองได้ทัน แล้วพอมันนิ่ง มันจะมีกระบวนการความคิดที่มันเกิดขึ้นกับสถานการณ์ต่างๆ รวมไปถึงแม้ว่ามีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นใดๆที่ก็ตามที่มันเกิดขึ้น เราจะบอกตัวเองและสอนตัวเองได้เร็วมากขึ้น นี่ก็เป็น ห้า ข้อนะคะที่พี่ทำอย่างต่อเนื่องและพี่รู้สึกเลยว่าชีวิตพี่อ่ะมันเปลี่ยนเป็นจากหน้ามือเป็นหลังมือนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ ถ้าใครติดตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนอยากให้พี่อธิบายเพิ่มเขียนคอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวพี่จะมาอธิบายเพิ่มเป็นคลิปอื่นให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เอามาฝากกันหวังว่าทุกคนจะชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ